สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับวันนี้พาน้องอาชีมา เดินป่าอเมซอนนะครับผมนี่เดินตามหาไดโนเสาร์นะครับ พอจะเจอหรือเปล่าครับไปดู ไปเดี๋ยวเราไปดูนู่นทางไหนนู่น นี่ครับพาน้องอาชีเดิน เดี๋ยวไปดูโอ้เจอป่ะ เดี๋ยวดิดู นี่ครับพาน้องอาชีเดินหาสัตว์ดึกดึกดำบรรพ์นะครับ นี่ไปหาอะไรไม่ใช่นี่เชลซีลูกบอลไป นี่ครับ นี่ไม่ได้เจอเลยหรือเปล่า อุ้ย เจอแล้ว ไดโนเสาร์
ใช่
โอ้จระเข้ นี่ครับ ไดโนเสาร์งั้นเลยอะ ใครมาทำไว้วะเนี่ยอุ้ย
แมน
ไอ้แมนนี่ เอ้านี่เขียว เดอะฮัก ต้นไม้ครับ โอชิ นู่น ไอ้ขาวๆอะ เฮ้ยอะไรวะ คืออะไรอะคืออะไรแป๊บนึง คืออะไรใครอะ คืออะไรไดโนเสาร์อะ ฟอสซิลไดโนเสาร์อะใช่ป่ะ อุ้ยใครเตรียมไว้อะ นี่ อุ้ย อุ้ยงงงงคืออะไรวะ เฮ้ยใครเอาไว้วะ คืออะไรไดโนเสาร์ นี่ป่ะ เราไปทุบอันที่ขาวๆกันดีกว่านี่ครับ คือฟอสซิลครับฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ จระเข้ จระเข้ เจออะไรจระเข้ จระเข้
อย่า
นี่ อุ้ยอุ้ยตายแล้วไดโนเสาร์
เลือดออก
ป่ะ เราเอานี่ไปทุบ ฟอสซิลมันคือฟอสซิลไดโนเสาร์ดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาชี้ทุบนะครับผม ทุบได้เปล่า ไม่ได้ <laughs> เป็นคอมพลาสติกครับเป็นคอมพลาสติก ก็น่าจะทุบยากนะครับหรือทุบออกได้หรือเปล่า
มือพ่อ
ฮะ
ไอ้มือพ่อ
เออแล้วค้อนทุบและ ค้อนทุบ ทุบเลย เข้าเปล่า แข่งอะแข่งมา
ไม่ใช่เย็นไว้
ใครใช้เย็นไว้
แม่
แม่ใช้เย็นไว้ โอ้ทุบด้วย มันคือฟอสซิลครับ ดูดิครับ เป็นยังไงครับ
เบื้องมือถือ
ไม่เป็นไรเขาไปล้างแล้ว นี่เดี๋ยวป๊าป๊าช่วยน้องอาชิ ทุบก่อนดีกว่างั้นเดี๋ยวไม่เสร็จ เดี๋ยวฟังที่ป๊าป๊าทุบให้นะครับทุบฟอสซิลให้นะครับเจออะไรอะ เจอไอรอนแมนเหรอ หยิบได้ปะ โอ้ไอรอนแมนเหรอ หรือกัปตันอเมริกา อ๋อกัปตันอเมริกานะครับนี่เจอกัปตันอเมริกา นี่อะไรอ่ะอ๋อไอรอนแมนอยู่นี่ อุ้ยหยิบได้เปล่าถึงเปล่า อ๋อไอรอนแมนนะครับ อุ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไร ไอรอนแมนขี้ ขี้ตัวอะไรอ่ะคือตัวอะไร อืม เอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหนครับเอาไปไหนครับ โอ้โหสัตว์เต็มเลยอะ โอ้ ไดโนเสาร์เต็มเลย
小多。
อืมนี่ครับ ไดโนเสาร์ โอ้ทำอะไร อีกัวน่ากินอ่ะกินไดโนเสาร์อ่ะ เหรอ นี่ป๊าป๊า นี่ครับตอนนี้ครับป๊าป๊ากับน้องอาชีก็ทุบกันมา ครึ่งอันแล้วยังไม่เจออะไรเลยครับยังไม่เจอฟอสซิลไดโนเสาร์เลยครับ เดี๋ยวทุบไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่ามีไหมมีป่ะมีไหมมีมีไดโนเสาร์ป่ะ นี่เราคิดคูดให้ดูครับ ไหน หยิบมาดิหยิบมาโอ้ยนี่เป็นปลาไดโนเสาร์มาน่าจะพันปีครับ เอ้ปลูกป่าไดโนเสาร์นะครับผม ไดโนเสาร์งั้นเลย
เรียก
เป็นไร
เรียกเรียก
ก้อนหินมันก้อนหิน
ที่
ก้อนหินไอ้ขี้ นี่ เก็บเหรอเก็บเหรอเก็บเข้าบ้านเหรอ เก็บเก็บไปไหน จับไดโนเสาร์เหรอ จับไดโนเสาร์ไปไหนเข้าบ้านกองกองไว้ ไปไปขุดฟอสซิลต่อไปเร็วไป ไปขุดฟอสซิลต่อ ขุดเล่นเสร็จแล้วมันเจอตัวอะไรอุ้ยรอด
อี
เร็วขุดต่อเร็ว
อีชีขุดให้
อ่าชี้ขุดให้ชี้ขุดเลย
อันนี้
อ่าปลาอันนี้
ชี้อันนี้
ขุดได้ไหมครับเดี๋ยวป้าค่อยขุดเปล่า
ช่วย
วันนี้จะเสร็จไหมน้องชี้ขุดอะเสร็จไหม
ช่วยช่วย แกะ
น้องชี้ขุดจะเสร็จไหม
ไปกัด
โหแตก
มือพ่อชี้
เออเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว นี่ครับเราเจอหางเฮ้ยขุดไปเรื่อยจะเจอหางแล้ว นี่นี่นึง นี่ครับเราเจอหางไดฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับเฮ้ยเราขุดไปเรื่อยขุดไปเรื่อย เราขุดไปเรื่อยครับ นี่เจอแล้วทุบได้ป่ะทุบได้ไหม
ไข่
ใช่ไข่เนี่ยมันคือฟอสซิล
โอเค
เออฟอสซิล ทุบเลยเจอไดโนเสาร์ไหมทุบเลย นี่ป้าช่วยเอาออกแล้วโห นี่ ที่ขุดทั้งมาก็ได้ตัวแค่เนี้ย นี่ ตัวอยู่แค่เนี้ย นี่ เอาชี้ไปไหนอ่ะ นี่ให้น้องชี้เล่นไปก่อนนะครับผมนี่ไปหยิบไดโนเสาร์
ตัวแม่กำ
ตัวแม่ตัวลูกกัน
ชูเกียรติ
ตัวสีอะไรได้สีอะไร
สีมัว
ฮะ
สีฟ้า
สีฟ้า
สี
ใช่เหรอ
สีว่า
สีส้ม
สีดำ
อืมไปไหนอ่ะเห็นไหมไปไหนไปไหนตามหาเลยนี่เอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรครับ อุ้ยเตะหมดแล้วนะอุ้ยช้างแมนมอส นั่นมันช้าง อุ้ย เสาเต็มเลยอะใครมาทำไว้วะ นี่แหละ เข้ามาในป่า
ตัว
พันปีก็มาเจอไดโนเสาร์เลยครับผม
ปืน
ฮะเอาอะไร เต็มหมดเลยอะเต็มหมดเลย เก็บเลยเก็บไป
ตรงข้อความหรือว่าจะตรงข้อความ
ฮะเขาเดียวกัน ใช่เหรอเขาเดียวกันเหรอ
เดียว
นี่
คือ
มีขีดเรียงครับผม
ข้อเดียว
นี่ขีดเรียงไว้
ชี้ พีฮีเวส นิว
นี่ตั้งชื่อไว้ครับมีพี่เฟสมีพี่นิวนะผม ใช่ป่ะ <laughs> ก็ให้น้องชีสเล่นไปก่อนนะครับ
ตรงนู้นเต็มหมด
ไอเต็มหมดเลย นี่ที่เราไป ฟอสซิลครับซื้อใน เซเว่นมาหกสิบเก้าบาท เราทุบมาก็มีแค่ฟอสซิลตัวเดียวนะครับผม อืมไดโนเสาร์
ไอชี้เตะมัน
คิเต้อะไร
ไอชี้เตะไอ้สาว
คิเต้ไดโนเสาร์ เต้ทำไมอ่ะ เก็บมาแล้วเก็บมาเก็บมากองไว้แล้ว นี่ให้น้องชีเก็บไดโนเสาร์มากองไว้ตรงนี้ครับ เก็บไว้หมดเลย เอาเก็บมาแล้ว ตัวอะไรตัวอะไร
บน
ไหน
และแมน
ไหนแบ็คแมนอ๋อเนี่ยนะแบ็คแมนนี่ มาเก็บแบ็คแมนให้โอ้ย โอ้ยแบ็คแมนหล่นไปแล้ว
เงี้ยชี
มาชี้ไปกันแล้ว ชี้ไปก่อนเรา ชี้ไปก่อน
ตั้งเลยจ้ะ
เอาชี้ไปก่อนเร็ว
บาย
บาย
นี่ค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องโอชิด้วยครับเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ